หนังสือ สร้างตัว ไชยวัฒน์เขียนจาก Making the Most of Your Life ของ Morgan และ Webb ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธชัยดี บทที่สี่ จงรีบฉวยโอกาส ในขณะเมื่อง่วนอยู่กับม้าทำความสะอาดอานม้าและทำงานอื่นๆโดยรอบโรงม้านั้น นายชาลีเด็กทำงานในคอกม้าก็ผิวปากไปบ้างร้องเพลงไปบ้าง ด้วยความเต็มอกเต็มใจและร่าเริงในการงานอย่างเต็มที่ งานของเขาไม่ใช่เป็นงานสูงมีรายได้ดีอะไร แต่แม้กระนั้นเขาก็ยังเป็นสุข เพลงของเขาได้ยินไปถึงแอนดรูคาเนยีราชาแห่งเหล็กกล้าซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆคอกม้านั้น บังเอิญเพลงนั้นเป็นเพลงที่คาเนยีชอบและเขาก็ชอบใจเสียงของเด็กหนุ่มผู้นี้ด้วย คาเนยีได้นำเด็กนักร้องผู้นี้ มาไว้บ้านกับเขาเพื่อเขาจะได้มีโอกาสฟังเพลงได้อย่างใกล้ชิด และในที่สุดปรากฏว่าคาเนยี มิได้ชอบเฉพาะเพลงเท่านั้นแต่ชอบบุคลิกลักษณะของหนุ่มน้อยผู้นี้ด้วย นี่เองที่ชีวิตอันรุ่งโรจน์ของประธานกรรมการบริษัทเหล็กกล้าที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาได้เริ่มต้นขึ้น ชีวิตของชาญชวาบดังกล่าวนี้เป็นชีวิตที่ก่อร่างขึ้นด้วยโชคลาภหรือ ชวาบเองก็ไม่ได้ร้องเพลงเพราะคิดว่าเพลงนั้นจะช่วยส่งเสริมอนาคตของเขาดอก โชคนั้นมักจะเข้ามาสู่เราโดยไม่ได้คาดหมายเสมอและคนที่เราเรียกว่าโชคดีนั้นก็คือบุคคลที่รีบฉวยเอาโชคนั้นทันทีที่มันเข้ามาหาถ้าเขามีแผนการอะไรอยู่เขาก็จะรีบเปลี่ยนแปลงแผนการอันนั้นทันที คนอ่อนแอมักทำลายเวลาของเขาให้ล่วงไปเปล่าด้วยการแสวงหาโอกาสใหญ่ๆอันจะทำให้เขาประสบความร่ำรวยขึ้นทันทีทันควัน แต่ทว่าบุคคลผู้เข้มแข็งจะใช้เวลาทำโอกาสเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาหาเขานั่นเองทำให้เกิดประโยชน์ใหญ่หลวงขึ้นและโอกาสเล็กๆน้อยๆนี่แหละจะกลายเป็นโอกาสอันใหญ่หลวงขึ้นเมื่อเราเปรียบเทียบจากผลที่ได้รับทีละเล็กทีละน้อยเหล่านั้นรวมเข้าด้วยกันจึงอยู่จุดประสงค์อันไกลนั้นย่อมเป็นที่พึงปรารถนาและเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งดังกล่าวมาแล้วแต่ต้นแต่การมองจุดประสงค์อันไกลเกินไปนั้นจะทำให้เรามองข้ามโอกาสเล็กๆน้อยๆที่อยู่ใกล้เคียงเราไปเสีย อย่าลืมว่าถ้าเราเป็นคนหูตาเปิดกว้างอยู่เสมอแล้วเราจะพบว่าเราได้เหยียบลงไปบนโอกาสทุกย่างเท้าที่เราก้าวไปตามทางเดินแห่งชีวิต บ็อกมองเห็นโอกาสในตู้กระจกที่สกปรก ตู้กระจกซึ่งใช้เป็นที่วางตัวอย่างสินค้าของร้านทำขนมปังแห่งหนึ่ง สกปรกเหลือเกิน ผู้คนนับร้อยที่เดินผ่านไปมา มีใครสังเกตเห็นความสกปรกนั้นไหม นอกจากเด็กที่หัวไวคนหนึ่ง ซึ่งมองเห็นโอกาสของตนทันที เด็กเล็กๆคนนี้ชื่อ เอ็ดวาร์ด บ็อก ซึ่งต่อมาภายหลัง ได้เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงยิ่งฉบับหนึ่ง ขณะนั้นเขากำลังเดินย่ำหางานทำอยู่ ขณะที่เขาเดินไปตามถนนโดยไม่มีจุดหมายอะไรนั้น เขาก็มาหยุดตรงตู้กระจกแสดงสินค้าของช่างทำขนมปัง และมองดูสินค้าที่วางอยู่เบื้องหลังกระจกที่สกปรกนั้น ขณะที่เขายืนดูอยู่ เจ้าของร้านขนมปังก็ออกมาไต่ถาม ป๊อก ก็ให้ความเห็นว่า ถ้าเขาทำความสะอาดกระจกเสียหน่อยจะดีมาก เจ้าของร้านจึงถามว่า บ็อกจะรับทำได้ไหม เมื่อบ็อกรับว่าทำได้ เจ้าของร้านก็ตกลงจ้างให้เหมาทำความสะอาดกระจกนั้นทุกวันอังคารและวันศุกร์ในตอนบ่ายหลังจากเลิกโรงเรียนแล้ว โดยให้ค่าจ้างสัปดาห์ละห้าสิบเซนต์ โอกาสนี้นำไปสู่โอกาสต่อไป กล่าวคือ วันหนึ่ง ช่างทำขนมปังมีธุระยุ่ง บ็อกก็ช่วยขายขนมปังแทน เขาทำหน้าที่ดีมาก ถึงแก่ช่างทำขนมปังขอร้องให้เขามาช่วยขายของให้ทุกๆเวลาบ่าย โดยเพิ่มรายได้ให้อีก บ็อกได้ใช้โอกาสเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ นำตัวเขาให้ก้าวหน้าไปได้เป็นลำดับ จนกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงและมั่งคั่งคนหนึ่ง ในวงการหนังสือพิมพ์ของสหรัฐอเมริกา อย่าลืมว่าในการไต่เต้าไปตามวิถีชีวิตนั้น ท่านจะต้องไปอย่างคนลืมตา มิใช่ไปอย่างคนครึ่งหลับครึ่งตื่น แล้วก็หวังว่าจะให้โอกาสมาปลุกเราขึ้นเอง ถ้าท่านเดินไปในลักษณะตื่นแล้ว โอกาสงามอันใดๆ จะไม่อาจผ่านพ้นท่านไปได้เลยเป็นอันขาด ถ้าแหละโอกาสผ่านมา และทำท่าจะผ่านเลยไป ก็จงใช้วิธีวิ่งไล่ติดตาม เพราะบางทีเราก็อาจจะฉวยมันไว้ได้เหมือนกัน เฟลิกซ์ ฟุน เป็นตัวอย่างอันดีในกรณีเช่นนี้ มีเรื่องเล่าว่าคราวหนึ่ง ฟุนกำลังหางานทำ เขาได้เสนอใบสมัครงานไว้ที่บริษัทแบมเบอร์เกอร์ วันหนึ่ง แบมเบอร์เกอร์ได้ไปหาฟุนที่บ้าน เพื่อจะจ้างให้เขาไปช่วยในการขายเลหลังสินค้าครั้งใหญ่ แต่บังเอิญฟุนไม่อยู่บ้าน นายแบมเบอร์เกอร์ จึงฝากนามบัตรไว้กับแม่บ้าน บอกให้ฟุนไปพบกับเขาในวันศุกร์ บังเอิญแม่บ้านลืมส่งบัตรให้ฟุน กว่าเขาจะไปพบบัตรนั้นด้วยตนเอง เวลาก็ล่วงไปถึงวันอาทิตย์แล้ว แต่ฟุนก็ไม่ละเลยโอกาส เขาจึงรีบติดตามนายแบมเบอร์เกอร์ไปทันที ก็พบนายแบมเบอร์เกอร์กำลังทำงานง่วนอยู่คนเดียว ฟุนก็เข้าไปช่วยทันที การติดตามฉวยโอกาสคราวนี้ นับเป็นก้าวแรกที่นำไปสู่ตำแหน่งรองประธานกรรมการบริษัทแบมเบอร์เกอร์ในเวลาต่อมา อย่าลืมว่าโชคผ่านมาหาโดยไม่ได้มีป้ายแจ้งไว้เลย เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องมองดูให้เห็น และตัดสินเอาเอง บางคราวโชคนั้นอาจปิดป้ายผิดๆก็ได้ เช่นว่า ดูเหมือนบางคราวมันกลายเป็นความหายนะ แต่ทว่าเบื้องหลังนั้นกลับมีโอกาสอันดีแฝงอยู่ ฉะนั้นการสร้างโอกาสหรือสร้างหายนะนั้น จึงอยู่ที่บุคคลแต่ละคน หาใช่อยู่ที่โชคนั่นเองไม่ สเติร์นเปลี่ยนหายนะมาเป็นโชค เจ้าของร้านเครื่องชำเล็กๆแห่งหนึ่งกำลังขุ่นหมองใจเหลือเกิน เขาได้แสวงหาเจ้าจำนำมาได้ด้วยความยากลำบาก แต่บัดนี้ เขาจะเสียลูกค้าเหล่านั้นไปเสียแล้ว ทั้งนี้ก็เพราะคู่แข่งขันของเขาได้เสนอขายน้ำตาลจำนวนมากในราคาต่ำกว่าที่ร้านเล็กๆอย่างเขาจะซื้อมาขายได้ ฉะนั้นลูกค้าของเขา ก็จะพากันเฮโลไปซื้อน้ำตาลที่ร้านนั้น และซื้อของอื่นๆจากร้านนั้นด้วย แปลว่าเขาจะเสียขาประจำไปหมดทีเดียว เจ้าของร้านชำท้อถอยเป็นกำลัง เขาจึงไปหาเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อชาญสเติร์น ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทแห่งหนึ่ง เพื่อขอคำแนะนำ สเติร์นเป็นผู้ก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งอันสูงส่ง ได้ด้วยรู้จักการเปลี่ยนหายนะ ให้เป็นโชคลาภ ได้ให้คำแนะนำเขาเป็นอย่างดี คำแนะนำของสเติร์นนั้นมีว่า ให้พ่อค้าผู้นั้นขายสินค้าของเขาต่อไปตามเดิม และในการโฆษณาสินค้านั้น อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องน้ำตาลก่อน เมื่อลูกค้าสั่งของอื่นๆแล้ว จงถามว่า บางทีท่านคงต้องการน้ำตาลบ้างกระมัง ที่ร้านนายแบงนั่นแหละ แกมีเยอะแยะเทียวขอรับ และขายถูกกว่าผมด้วย ถ้าท่านต้องการผมจะไปสั่งมาให้ ด้วยวิธีการดังนี้เอง พ่อค้าผู้นั้นกล่าวว่า เขาขายน้ำตาลของนายแบงให้แก่ลูกค้าของเขาได้เกือบหมด แต่เขาไม่เสียลูกค้าไปเลยแม้แต่คนเดียว เพราะเขาไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อน้ำตาลที่อื่น ทั้งยังขอบอกขอบใจเจ้าของร้านชำนั้นเสียมากมายด้วยซ้ำ ขอให้ระลึกไว้เสมอว่า โชคลาภนั้นมักจะปลอมแปลงมาในร่างของความหายนะบ่อยๆเหมือนกัน แต่ผู้รู้ทันย่อมจะเปลี่ยนป้ายนั้นให้เป็นโชคลาภนำความสำเร็จมาสู่เขาได้อย่างไม่นึกฝัน แต่ทว่าในบางคราวความพลาดหวังในกิจการบางอันอาจกลับกลายเป็นโชคมาสู่เราก็ได้ บางคราวความพลาดหวังนั้นเป็นเครื่องปลุกเราให้รู้ตัวว่าเราควรแสวงหางานอื่นทำต่อไป เพราะบางคน อาจมุอยู่ในงานที่ไม่เหมาะแก่ตนเลยแต่การพลาดหวังนั่นเอง จะทำให้เราประสบโชคดีใหม่ อัลเบิร์ต ไมเกลสัน นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของโลกและเป็นผู้วางรากฐานให้ไอน์สไตน์ค้นคว้าสัมพันธทฤษฎีของเขาจนสำเร็จนั้น แต่เดิมก็เป็นนักศึกษาผู้น่าสมเพชอยู่ในโรงเรียนนายทหารเรือแห่งหนึ่ง ขณะที่เป็นนักศึกษาอยู่นั้นไมเกลสันถูกเยาะเย้ยจากนักศึกษาร่วมห้องทั่วๆไปเขาใช้เวลาว่างอยู่กับการทดลองในวิชาฟิสิกส์แต่ก็สอบวิชานี้ตกและยิ่งในวิชาเกี่ยวกับปืนแล้วก็นับว่าเลวมาก ฉะนั้นเมื่อสอบวิชานี้ตกอีกอาจารย์ยังแนะให้ออกจากโรงเรียนนายทหารเรือ เพื่อให้ไปประกอบอาชีพอื่นที่เหมาะสมต่อไป เป็นโชคดีที่ไมเกลสันสอบไม่ได้ มิฉะนั้นแล้ว เขาก็คงมียศขั้นต่ำอยู่ในทางราชการอยู่นั่นเองแต่การสอบไล่ตกทำให้เขามีโอกาสทำงานค้นคว้าในวิชาฟิสิกส์กว้างขวางขึ้น จนกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการวิทยาศาสตร์ดังกล่าวแล้ว ความพลาดหวังต่างๆอาจเป็นสิ่งจำเป็นที่แสดงให้เราเห็นว่าเรากำลังอยู่ในวงงานที่ผิดทางของเราเสียแล้วหรือมิฉะนั้นก็อยู่ภายใต้อำนาจของนายซึ่งไม่ให้โอกาสแก่เราที่จะก้าวหน้า ถ้าหากว่าเราตกไปอยู่ในวิถีทางที่ผิดการพลาดหวังที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนงานนั้นนับว่าเป็นโชคอันดียิ่งของเราแล้ว โทมัส เปรตตันนายธนาคารที่มีชื่อ เมื่ออยู่ในวัยหนุ่มก็ตกอยู่ในบังคับบัญชาของนายซึ่งมองไม่เห็นความจำเป็นที่จะให้ลูกน้องก้าวหน้า เมื่อเปรสตัน ขอเงินเดือนเพิ่มเขาก็ถูกออกจากงานทันทีแต่การทั้งนี้นำผลดีมาให้เขาอย่างมากเพราะทำให้เปรสตันได้งานที่เหมาะสมทำให้เขาก้าวหน้าไปได้เป็นลำดับ โชคไม่ได้หมายถึงสิ่งที่บังเกิดแก่ท่าน หากแต่หมายถึงการที่ท่าน ปฏิบัติต่อสิ่งนั้นในเมื่อมันบังเกิดขึ้นต่างหาก ถ้าสิ่งนั้นๆเกิดขึ้น แต่ท่านปฏิบัติต่อมันในทางผิด ท่านก็จะไม่ประสบโชคอันใดเลยท่านอาจสร้างนิสัย ที่มีแต่โชคร้ายขึ้น โดยการปฏิบัติผิดๆเป็นต้นว่า ยอมรับเสมอว่าตนโชคร้าย โดยยอมแพ้ต่อสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นโชคร้าย โดยการสู้อย่างหัวชนกำแพง และโดยการแสวงหาผู้สมเพชเวทนาในความโชคร้ายของตน แต่ในทางตรงข้าม ท่านอาจจะสร้างนิสัยแต่ความมีโชคดีขึ้นได้ โดยคิดถึงแต่ความมีโชคโดยการลืมตามองโดยรอบเพื่อจะได้เห็นโชคนั้น เมื่อมันย่างใกล้เข้ามา และโดยการปฏิบัติต่อมันในทางที่ถูกต้อง ในเมื่อมันเคลื่อนเข้ามาหาเราจริงๆ จบ บทที่สี่